โดย
ผู้ที่สองชื่อหยังเอ่ย
สันว่า
ผู้ที่สาม
ผ้าใส
ผู้ที่สามสุดท้องผ้าใส
โดย
อ๋อโดยโดย อ่ะขออนุญาตถามเลยเนาะเอ้ยจักจักปีเลย
สามสิบสี่
เอ้ยสามสิบสี่ปี
แม่นละ
อ๋อโดยโดยโดยซื้อให้ไปโอ้ลมกันพุ่นก็ได้เอ้ยมันฮ้อนแดดเนาะ อ่าเอ้ยเรากำลังเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า เอ้ยเป็นชื่อหยังเอ้ย
แอนนา
ชื่ออันอา
แอนนา
แอนแอนนาบ่ อ๋อเอ้ยอายุจักปีเอ้ย
สามสิบปลายแหละ
สามสิบปลายปี โอ้เป็นลูกของแม่ตู้ค้ำเนาะ
แม่เอาพื้นให้ลูกพัง อันนั้นนั่น แม่จนเม็ดดินเม็ดดอนก็ยังมีเป็นอันนั้นนะ คนนั้นมีเต็มร้อยไปเลยฉันก็ไม่ดินไม่ดอนนะมัน เป็นไห้เป็นหอง จักมันเป็นเพื่อก็ก็เป็นบาโปชักมีไม่เท่า ขายดินจนเม็ด
ขายดินขายดินนี่บ่
อืม ดินโชนดิน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวซาลีอุทุมพรอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มาสามคนเด้อพี่น้องเนาะก็มีบ่าวบุญเพยบ่าวเซนและก็บ่าวซาลีพี่น้องเอ้ยเนาะ มานำกันสามคนพี่น้องเอ้ยผู้นี้ทั้งบ่าวบุญเพยเพิ่นก็ อ่าแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องเนาะก็มา อ่าเดินงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจทั้งบุญเผยและกบาวสาลีเนี่ยเด้อเนาะ อ่าไปมาใส่กันนำกันกะ มื้อแรกพี่น้องเนาะกะทั้งบ่าวบุญเผยก็สิได้มานำกันแบบนี้ทุกมื้อแหละพี่น้องในบัดนี้ก็ได้เนาะ อ่าเตอเป็นเคสใหม่ว่าอ่าเป็นเคสเก่าเนาะที่ว่าเสียงเพิ่นได้เข้ามา อ่าแต่ หลายเฮิงเติบเลยพี่น้องเป็นเดือนเนาะเป็นเดือนสองเดือนพุ่นแหละพี่น้องเนาะก็ทั้งบ่าวสาลีก็ได้เข้ามา อ่า นำบ่เซนเพิ่นเนาะโอ้ เพิ่นบ้านเพิ่นซ่านทางใดเด้ว่าเพราะว่าสวัสดีก็เป็นครั้งแรกพี่น้องที่ได้เข้ามาอ่าอยู่ที่หน้าบ้านเพิ่นซ่านเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าตัวพี่น้องเนาะก็ หมู่บ้านก็หลายหลังอยู่เนาะแต่ว่ามีแต่ทุ่งแต่ถ่านพี่น้องทางนี้เพิ่นสิเฮ็ดถ่านพี่น้องเนาะ อ๋อตัวพี่น้องก็เป็น อ่า อีกเคสหนึงเนาะ คือว่า มีทั้งมีตู้ค้ำเนาะมีอ่า ว่าแสนได้รับเป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะเป็นสะพานบุญทั้งแม่ อ่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็บ่ได้ประสงค์ออกนามเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางว่าก็สิมีข้าวสารอ่าห้าสิบโล แล้วก็มีข้าวอ่าข้าวสารห้าสิบโลแล้วก็มี เตะไข่เนาะพี่น้องเตะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางให้ทางแม่เพิ่นได้ประสงค์อ่า ฝากปัจจัยมาให้ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อ แนวอยู่แนวกินมาให้ทางแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าตัวพี่น้องเฮาก็สิเข้าไปถามไถ่ทั้งอ่า แม่ตู้เพิ่นเลยเนาะว่า เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเนาะ ทางนี้เพิ่นนั่งกะสิเฮ็ดธงเฮ็ดทานเนาะ ปาตัวมีแต่ทานมีแต่ไม้พี่น้องเลย โอ้เนาะ อ่าเฮ็ดเตาพี่น้องเอ้ย อ่าเฮ็ดเตาขายเนาะเพื่อได้ มีเงินมีคำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าใช้สอยในครอบครัวพี่น้องเอ้ย ไว้จุไว้ใช้จ่ายแน่เนาะ อ่าตัวพี่น้องคืนก็ได้เนาะ อืม หน้าบ้านทางซานมันก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ปาตัวเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปถามไทยทางแม่ตู้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวเฮ็ดทงเฮ็ดทานทางนี้ก็ได้ อ๋อตัว โดยสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
โดยสบายดี
สบายดีเนาะเฮ็ดทาน
โดย
จูดแมลงมื้อนะ
แม่นแหละ
อ๋อ
มันล่มนี่ก็
จูดทางพุ่นมาบ่
แม่นแหละ
เอาไม้มาใช้เอ้ยคือหลายแท้
อันหม้องเขาบุกเบิกทางไปบรรทัดเด้
โอ้เบ็ดไม้กับเจ้าเพิ่นทิ่มบ่หรือว่าเฮาไปซื้อเอาบ่
อัน แบบว่าเพิ่นทิ่มหั้นแหละแต่ว่าถ้าว่าไผเอาได้ก็เอาหั้นนะ
อ๋อ
ถ้าว่าไผบ่มีกำลังเอาก็เขาเฮ็ดขายนำก็มี เขาแก่ใส่รถมาขายให้รถละแสน
อ๋อ ขายรถละแสน
โดย
ถ้าบ่ว่าเฮาบ่มีรถสิบ่
แม่น
โอ
เขาแก่มาส่งให้
้ โดยโดยโดย
โทษเด้อ
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
มันใหญ่
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยหักเตาเทื่อคอดเทื่อนึงได้จักจักสอบเอ้ยนี่
คันว่ามันใหม่หมดก็ได้หลายสอบหั้นแหละแต่ว่าใหม่บ่หมดก็ประมาณยี่สิบกว่าสอบ
อ๋อสาวกว่าสอบ
โดย สอบละสี่สิบคันมาเอาเองก็
โดยโดย
ถ้าไปส่งก็สี่สิบห้าแต่ส่วนหลายเห็นเอาไปส่งก็สี่สิบคือเก่า
อัน อันมันใหม่เบิดนี่บ่เอ้ยสี่สิบน่ะ
บ่ขายเป็นสอบหั่น แต่ถ้าว่ามันใหม่หมดนี่ก็สิประมาณนั้นรายได้อยู่ดอกสี่สิบเป็นสอบค่ะ
อ๋อ สี่สิบสอบเนาะ
โดย แต่ส่วนหลายเฮาเฮ็ดบ่ค่อยใหม่หมด <laughs>
อืม
ส่วนหลายมันสิบ่ใหม่หมด
มันก็ มันก็ใหม่แน่บ่ใหม่แน่เนาะ
แม่น
อ๋อก่อนเราสิจูดเราต้องเอาน้ำหวดก่อนบ่
แม่นแหละ ให้มันแน่นเด้
โอ้
แต่ว่ามัน ขี้เลื่อยมันบ่อยากพอ
ต้องใส่ขี้เลื่อยเนาะ
ขี้เลื่อยบ่พอนี่ค่ะ
ขี้เลื่อยเราเอามาซื้อเอาซื้อ
ขี้เลื่อยเก่าเขาเด้คนเขาเฮ็ดตะกี้หั่นเด้
โอ้โดยโดยโดย
แล้วก็แบ่งน้ำปลาบนน้ำปลาบนแบ่งให้เมื่อกี้นี่
อื
ก็ไปแก่มา
ม
มันบ่อยากพอดอกขี้เลื่อยนี่ค่ะมันมันน้อย
หรือว่าเราซื้อเอาบ่
บ่ขี้เลื่อยเขาก็ซื้อได้
ส่วนหลายเพิ่น ซื้อกันบ่
แม่นคือว่ารถละแสนซาวนี่แหละ
รถหนึ่งแสนซาว
โดย
หลายหลายเติบเว้ยรถรถไถนี่บ่ คือรถไปได
เด้เด้เป็นกระสอบแบบของไม่เฒ่าอันนี้
อ๋อโดยโดยโดย
ไม่เฒ่าเราซื้อมาอยู่ค่ะ
รถหนึ่งแสนซาว
โดย
อ๋อ
เขาอันนี้อันนี้ของเก่าเขาเขาเอาให้
โดยโดยเอ้าเอ้ยบ่ได้อยู่หม้องนี้บ่ใช่เอ้ย
บ่
เอ้ยอยู่หม้องไหนจ๊ะ
เขาอยู่หมู่บ้านไสบุญพู้นแหละ
หมู่บ้านสายบุญ
โดย
แต่ว่าเอ้ยมาเฮ็ดทานอยู่นี่
แม่น
แต่อันหมู่บ้านนี่เพิ่นเอิ้นหมู่บ้านหยังเอ้ยอยู่แถวนี้
หมู่บ้านเตาถ่านเขา
หมู่บ้านเตาถ่าน
โดย
อยู่แถวไรเอิ้นแถวลัก
หมู่บ้านไสบุญอันนี้ฮะ
อยู่แถวลักหยัง
อันนี้มอคออันเนี้ยใกล้กับมอคอเด้มอคอ
อ๋อโดยโดยโดย
มอคอใหม่ มันบางอยู่ได้นี่ฮะนี่บางถ้าจูดเข้าไปมันพร้อมพื้นมันใหม่มันก็ลุแล้วนี่
อืมมันบางเนาะ
แม่น
เราไปต้องควัดใส่ละนาสิเนาะ
แม่น
โอ
ตัดโฆษณานะ
้ โดยโดย
แต่เฮาก็คือได้แล้วผู้เดียวอะไรผู้อะไรพี่เลย
เอ่อเอาเอ้ยบ่ได้มีลูกมีผัวบ่จ๊ะ
บ่ เพราะว่าจำปาเซนโดนเลย ตั้งแต่เฮาถือผ้าลูกผู้สุดท้องหั่นดิ
อ๋อ
นี่ก็อิสระ
เป็น สาวแม่ฮ้าง
คันว่า แม่น ถ้ามีผู้มาซอยก็เอา <laughs> ให้เขามาซอยบ่บ่ปฏิเสธเด้
อื
ให้เขาเต็มใจซอยค่ะ
ม โดยโดยโดย หากลูกจักปีเลย
ลูกฮะสามปี
ผู้หญิงผู้ชาย
สามสี่สี่ปีแล้วผู้หญิงหมด
ลูกจักคนลูกจักคนเอ่ย
แล้วก็ สามคนมีผู้กกหาสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละ
โอ้ ลูกสามคน
แม่น
ผู้หญิงเบิดเลย
แม่นผู้ใหญ่เห็นใหญ่กว่าเฮาอีก ผู้สิบเจ็ดปีค่ะ
อ๋อลูกกกนำเอ้ย
แม่นบ่บ่แซนพาไปผ่าตัดอยู่มื้อนั้นก็ <laughs> น้ำฝน
ชื่อ อ๋อชื่อหยังเอ่ย ชื่อน้ำฝน
โดย
ผู้ที่สองชื่อหยังเอ่ย
ซันว่า
ผู้ที่สาม
ฟ้าใส
ผู้ที่สามสุดท้องผ้าใส
โดย
อ๋อโดยโดย อ่ะขออนุญาตถามเลยเนาะเอ้ยจักจักปีเลย
สามสิบสี่
เอ้ยสามสิบสี่ปี
แม่นละ
อ๋อโดยโดยโดยชื่อชื่อ
เจ้าหาก็เปิดช่องใหม่ปะ
แม่นหากะมานำบ่แสนเพิ่นเปิดช่องใหม่เป็นน้องใหม่
อ๋อ เขาหาก็เห็น
แม่นหาก็เลยต้องไถ่ถามเบิ่งทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
โดย
เอื้อยชื่อหยังเนาะ
ซื้อละ
เอื้อยชื่อหล้า
แม่นแหละ
เอื้อยหล้าเนาะ
แม่น
อ๋อ
ชื่อช่องเราก็เปิดช่องคือกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็
เอื้อยก็มี
บ่ค่อยได้เงินแล้ว
มี YouTube คือกันเนาะ
แม่นเพราะว่ายอดวิวบ่ขึ้น เราก็บ่จักสิไปถ่ายไสเนาะ
อ๋อ หากผ่านกฎผ่านหยังบ่ได้ด้วยแล้วบ่
โดย
อ๋อ
ชื่อช่องก็ชื่อหล้าคนสู้ชีวิตคือกัน
อ๋อหล้าสู้ชีวิต
สาวหล้าคนสู้ชีวิต
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ขี้เหลื่อยมันบ่พอ ต้องไปตักอีกพู้นแหล้ว
อ๋อ เพื่อสิไล่แต่ละสอบเนาะ จุด แต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย อ๋อโตพี่น้องเนาะ
เพื่อสิได้ก็สิเป็นของให้ เมื่อจักหน่อยก็ถ้าจุดแล้วนี่ก็ค้างด้วยโอ้ยเลย <laughs> มันเจ็บเด้
โดยโดย เป็นจั่งใดคือว่าเจ็บเอื้อย
เราเราเฮ็ดเวียกหนักมาแต่โดนแล้วบัดนี้มันก็เลยสะสมมันก็เลยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น
อืมแบบเราเฮ็ดเวียกมาหนักมาแต่น้อยสิบ่
แม่น แบบเราเฮ็ดเวียกหนักแบบสะสมสะสมหั้นนะ
โอ
เราบ่รักษาตัวเองแบบเราย่อหนักเกินไปหั้นนะ
้ โดยโดยโดย
แบบแบกปูนบ่หรือว่าไม้แบกไม้อิหยังเราเฮ็ดหมดหั้นน่ะ
อื
แล้วบัดนี้มันก็สะสม
ม
แล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เรื้อรังเลยบัดนี้ก็มันเจ็บหนักเข้าหนักเข้าแล้ว
อืมมันเฮ็ดแบบอ่าเวลาอายุเราหลายขึ้นเนาะมันก็เจ็บตามอายุเราเลยบัด
แม่น บัดเรามาย่อหนักอีกบัดนี้ก็ก็คือสิเฮ็ดคือแต่เก่าก็คือบ่ได้แล้วหั้นนะ
โอ้พอดีมันแบบสะสมเลยเนาะ
โดย
สะสมขึ้นอ่าตามอ่าอายุเรา
แม่น
เนาะพี่น้องเอ้ย
เวลาเรานอนแล้วนี่
อ๋อ
แบบว่ามันยึดกับเตียงเลยนะ
โดยโดยโดย
เราสิพลิกก็พลิกบ่ได้คือมีมีบาดมีแผลนี่นะ
โดยโดย
พลิกไปพลิกมาก็พลิกบ่ได้เจ็บทรมานจนไห้จนร้องแบบปวดเวลาเราปวดเหี่ยวเนาะขออนุญาตเนาะก็ลุกเหี่ยวบ่ได้
อ๋อ
จนสิเหี่ยวใส่ส้งว่าคันบ่มีคนมาแบบว่ามามาดึงเราขึ้นน่ะนะ หรือบ่ก็เราก็จ่องเตียงขึ้นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
คันบ่ซั้นแล้วมันสิแข็งโตไปเลย
หากเที่ยวไปเที่ยวมาบ่เอ่ยมาเฮ็ดทานซี้นะ
โดย
มาเฮ็ดเฮิงแล้วบ่เอ่ย
ก็บ่โดนปานใดเราก็มาเริ่มเฮ็ดไอ้ช่วงอันที่มีหมู่มาเฮ็ดนี่หั้นแหละเขาปะนางนี่แหละ
อื
ช่วงที่ว่าเขาอั่นตัดไม้นี่ค่ะเฮ็ดเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดสวนนะ
ม โดยโดยโดย
พอมีไม้เราก็เลยมาเฮ็ด
อ๋อโดย
พอได้ เลี้ยง ครอบครัว
โดย
เพราะว่าเราก็โอ้หกชีวิตเจ้าว่าแนวใดค่ะ หกชีวิตทั้งเราแม่เราพ่อเราแล้วก็ลูกอีกสามคนเด้แล้วเรา
อืมเป็นคือเอื้อยนี่เป็นเสาหลักของหมู่ของบ้านของเรือนเลย
ถึง พ่อ แม่น ถึงยาพ่อก็ต้องกินยาคุมื้อนะแบบคันเรากินแล้วก็คันเราบ่ได้กินแล้วย่างบ่ได้มันไข้มันบวมหมด
อ๋อ อ๋อเป็นโรคประจำตัวบ่เอื้อย
แม่น มันบวมแบบว่ามัน มันไข้อึ้งลึงจนคือแบบมันใสๆมันคือมันสิแตกคือมันสิระเบิดหั้นนะ
อ๋อ
แล้วเราต้องกินยาแบบกินหลายมันบ่ได้แพ้แพ้หมากไหหลัง
โดยโดยโดย
เราก็เลยโอ๊ย จักสิเฮ็ดแนวใดคันว่าให้เรากินดู๋ๆผัด หมากไหหลังอันนี้แหละเนาะ มันแพ้มันอันนั้นแต่ถ้าบ่กินเลยแล้วผัดคลานไปเดะ
อ๋อ
เวลาสิเข้าห้องน้ำเราก็ต้องคลานไปเข้าห้องน้ำอีก
โดย
จักสิหายาหยังให้เรากิน บัดแม่เฮาบัดเป็นนิ่วท้องบีมันแบบมันเป็นอันนี้นิ่วไขลังมันสองข้างเด้
อืม
ของเฮาหั้นนิ่วท้องบีเฮายังบ่ได้ผ่าตัด
โดยถ้าผ่าตัดนี่ มีโอกาสเซาบ่เอ่ย
เฮาผ่าตัดให้ได้ในช่วงนี้แต่ว่าเฮา ยังบ่บ่เว้าเรื่องผ่าตัด
<laughs>
หมอว่าให้เก็บก่อนว่ะ
อ๋อ
เฮาอั่นถ้าว่าถ้าเก็บก่อนพอดีเฮาโซเลยเฮา
โดยโดยโดย อืม
เฮาเป็นนำนำแม่เฮาแม่เฮาก็เป็นนิ่วท้องบีคือกันแล้วเราผ่าตัดแล้ว
อืมเซาบ่เอ่ยไคแน่อยู่บ่
เบิ่งเฮาเอาทางนี้
โดยโดยโดย
ก็เราก็บ่ได้ซักว่าเซาแล้วเราเฒ่าเลย
อ๋อ
เราผ่าตัดไปก็ มันก็เจ็บเลยเนาะผู้เฒ่าเนาะ
โดยจัก
แบบว่ามันก็มีเจ็บโซนั่นโซนี่เลยของผ่าตอนที่ว่าตัวเอง
จัก
เฒ่าแก่มากก็สุขภาพบ่แข็งแรง
โดย อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ม่วนโฮเซลกันอยู่เนาะ
อันเราอั่นเราเจ็บไอ้นิ่วท้องบีตอนนั้นเนาะ
อ้าตุ
เราก็อายุก็เฒ่าแล้วหั้นนะตอนช่วงที่เราเจ็บเราจนสลบเลยได้
อื
จะได้ไปผ่าตัดนะ
ม
นั่นแหละมันก็เลยเฮ็ดให้เราโซเลยหั้นนะ
อ๋อ โดยโดย
คันว่าเราไปรักษาตั้งแต่ต้นๆก็สิบ่เป็นหยัง
อ๋อ
ลูกเราก็ผ่าตัดผ่าตัดไส้ติ่งแต่ว่าที่ว่าบ่าวแสนพาไป
อ๋อ ผู้ผู้ผู้ที่เท่าใดเอ่ยที่สามบ่คือที่สอง
ผู้กกเลย
ผู้กกเลย
ผู้ติตุ้ยหั้นแหละ
อ๋อ
แล้วก็เจ้ารู้บ่ว่าไขมันมันหลายเนาะ บัดไอ้ไส้ติ่งมันแตกในท้องหั้นเด้
อื
แล้วเพื่อเพิ่นสิล้างท้องหยังอีกมันก็นานเซาหั้นนะ
ม หากเดี๋ยวนี้
แต่เดี๋ยวนี้ก็ไคแน่แล้ว
ไคแน่แล้วเนาะ
แม่นแหละ
เพิ่นเฮ็ดเวียกหยังซะเอ่ยคุมื้อนี้อันทาง
เอาน้องอยู่เรือน แล้วก็เฮ็ดถ่านเตาน้อยนำแม่เฒ่าเพิ่น
อ๋อ อยู่เรือนเนาะ
แม่นเฮ็ดถ่านนำอยู่ค่ะ
โอ้
แต่ว่าเฮ็ดเป็นเตาน้อย
โดยโดยโดย
เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆก็เฮ็ดเฮ็ดพอได้นี่แหละ ช่วยแม่เฒ่า เฮาออกมาหาเงิน
อืม โดย
มื้อใดหาบ่ได้เราก็บ่อยากเข้าเรือน <laughs> ญ้อนหยังสาเหตุหยังลูกมัน แอ่วอยากกินขนม
อืม
ไปฮอดขนาดบ่ได้ไปฮอดเดะแค่โทรมามันยังบอกว่าอีแม่บ่แพงเราบ่บ่ซื้อขนมมาให้เราอะ
โดย
เราก็ต้องมีมื้อหาได้มื้อมื้อบ่เนาะ
อืมแม่นๆพี่น้องเอ้ย
คันหาได้คุมื้อมันก็บ่แม่นแนวแหละ
<laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยเราสิเข้าไปถามไถ่ทางอ่ามีตู้ค้ำก่อนเด้อบัดนี้เนาะ
โดยโดย
ขอบใจทางเอื้อยหล่าเนาะสู้ๆเด้อเด้อเนาะสู้ๆเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะโดยอ่ะสบายดี โดย
สบายดีเด้อเด้อ โดยสบายดีเอื้อยให้ไปโอ้ลมกันพุ่นก็ได้เอื้อยมันฮ้อนแดดเนาะ อ่าเอื้อยเรากำลังเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า เอื้อยเป็นชื่อหยังเอื้อย
แอนนา
ชื่ออันอา
แอนนา
แอนแอนนาบ่ อ๋อเอื้อยอายุจักปีเอื้อย
สามสิบปลายแหละ
สามสิบปลายปี โอ้เป็นลูกของแม่ตู้ค้ำเนาะ เอื้อยบ่มีได้มีครอบครัวครอบครัวบ่
บ่มี
อยู่กับแม่ตู้สองคนเลย โอ้เฮ็ดทานมาจักปีแล้วเอื้อยนี่
ถ้าก็ลงมาอยู่นี่ก็เฮ็ดทานนี่ก็ไม่เฒ่า
โอ
บ่ฮู้จักปีแล้ว
้เอา เอาแต่กี้เอื้อยอยู่ไสอะ
อยู่หลักสิบสอง
อยู่หลักสิบสอง
เราก็บ่ฮู้บ่จักบ่ฮู้จักจักปี
อ๋อ โดยโดยโดย เอื้อยมันอยู่นำแม่ตู้อ่าคำเนาะเป็นลูกของแม่ตู้คำบ่ ลูกแท้ๆบ่ อ๋อแม่ตู้คำแล้วมีลูกจักคนอยู่เอื้อย
บ่ฮู้ไปถามถามแม่ถามแม่เฒ่าจะเพิ่นฮู้จักไปเนาะ
เอาเอื้อยบ่ได้รู้จักบ่ซะ อ๋อ
ม่วนจ้ะ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโตเนาะ เฮ็ดทาน เฮ็ดทานขายแต่ละมื้อเนาะ อ๋อสิเฮ็ดหยังเอ่ยบัดสิพันพื้นเข้าเตาบ่บัดนี้
พันจังไดก็เมื่อและค่ำเลย
เอ้า ค่ำแล้วเมื่อนอนเรือนนำแม่ตู้นั่นบ่
เมื่อนอนเฮือนนั่นแหละ
อืมโดยโดยกินข้าวกินน้ำหยังแต่ละมื้อนี่เอื้อย
กินข้าวต้มไข่
กินข้าวกับต้มไข่
กินกินน้ำนั่นปลาปลาขอปลาดุก
อ๋อปลาข้อปลาดุกนี่หาน้ำหนองนี่บ่
หามน้องที่ตลาดที่ตลาดน้ำ
อันนี้หนองนี่เป็นของไผเอื้อยนี่หนองนี่ เป็น
โอ้
เอาบ่ได้แม่นหนองสาของเอื้อยบ่จ๊ะ
บ่
เออ เป็นของนี่บ่อยู่นำกันนี่บ่
อยู่นำกันนั่นละ
อ๋อเป็นหนองรวมเลย
น้องรอดมา
โอ้ ไผอยากอยู่อยากหาอยู่หากินก็สิเอานี่เด้อเนาะ โอ้มีเป็ดมีหยังนำพี่น้องเอ้ย อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอื้อยเพิ่น เอื้อยแอนนาเนาะ อืม มีตู้เพิ่นอยู่เรือนบ่
อยู่เฮือน
อ๋อเดี๋ยวสิเข้าไปถามไทยทางเอื้อยอันมีตู้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดถามเอื้อยเพิ่นว่าอ่าต้องไปถามทางมีตู้ว่าซั่น ใจหลายเด้อเอื้อยเด้อสบายดีเด้อเด้อเนาะสบายดี
เรื่อยชื่อเอาแสนปลายแบบแสนปลาย
รถหนึ่งแสนแสนปลาย
แสนเศร้า
รถแสนซาว อันนี้อันนี้อันนี้คือรถหนึ่งบ่เอ้ย
รถหนึ่ง
อ๋อ ขี่เลื่อย เนาะปาตัว สิคอดใช่นะกะ
ก็ทมแล้วก็ทมใจใส่หลังมัน
เอาเอาเอาตัวแรกก่อนเอ้ยเอาเอาตัวขี่ขี่เกียร์ขี่เลื่อยนี่บ่ใส่ก่อน
เอานี่ใส่ก่อน
อ๋อ
จะเอาสีดำใส่มัน
แล้วก็ขี่ลำโพกถึง
มันโล
อืม โดยโดยโดย อ่ะสิไปถามไทยทางมีตู้เพิ่นก่อนเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้เด้อ อ่าอ่าสบายดีเด้อเด้อโดยโดยเนาะ อ่าตัวพี่น้องเนาะ มีแต่ทงแต่ท่านแถวนี้พี่น้องไอ้ผู้ ตอนนี้กำลังอ่าเรียบเรียงยังบ่แล้วอยู่เนาะ ปา ตัวน้องผู้ โอ้หลายดีพี่น้องพื้นกันเนาะ อ่าที่โตเนาะพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเนาะก็อยู่ที่หน้าบ้านเฮซันแม่ตู้ คำเนาะ ตัวยังมาตามทางสีพี่น้องเอ้ย อ่าโตพี่น้องเนาะทางแม่ตู้ ได้บ่แม่ตู้ อันนั้นขออนุญาตเด้อเนาะ
อ่าดู
อ่าโต นอนสองคนกับลูกสาวบ่แม่ตู้นี่
แม่
อ๋อแม่ตู้อายุจักปีนี่
แปดสิบปลายเลย
แปดสิบปลายปลายมันเท่าไหร่แม่ตู้
อืม โอ้ย แปดสิบสองเลย
แปดสิบสองปี อ๋อ มีลูกจักคนแม่ตู้
ลูกกะ อีมานี่กับเอยมาหันสามคนที่คนไปแล้วเขาก็อยู่น้ำลูกโกเมมันไม่ได้
อ๋อ
ลูกเพิ่มเมมันไปแล้วลูกกะ
เป็นมีลูกสามคนบ่
อืมสี่คนไปแล้ว
มีลูกลูกสาวบ่เลยบ่แม่ตู้
ลูกชาวก็ชองทางอันนี้ละเขาก็เอ้ยมันก็อยู่ครอบครัวเขา
โอ้
อายก็ไป
โดยโดยโดย
อยู่น้ำเมชุมพยายกับอยู่น้ำเมน้ำเมเขา
อ๋อ โดยโดยโดยเป็นครั้งแรกพี่น้องที่วาซารีได้เข้ามา หาทางแม่ตู้เพิ่นเนาะ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย แปดสิบสองปี
แปดสิบสอง
อ่าเพพื้นไผอ่าเข้ามามีแล้วบ่แม่ตู้พื้นพื้นไผนี่
ไพ่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีเป็นเถอะช้อย
เออไผอันนี้บ่อันอ่า โซลาร์เซลล์เนาะ
อืม
ปาดโตพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเฮือนแม่ตู้ บ่แม่ตู้นี่
เฮือนนี่นะ เฮือนน้องทง
เฮือนของน้องธง อ้าวแล้วน้องธงเพิ่น
หลาน
เป็นหลาน
อืม
หลานของแม่ตู้คำ
หลานของแม่ตู้เอ้ยแม่เฒ่าแม่เฒ่าของแม่มันน่ะน้อง
โอ
น้อง้แม่ตู้
อ๋อเป็นน้องของแม่ตู้ โอ
ขึ้นเนี่ย
้
ย้ายไปอยู่เฮือนใหม่ดินใหม่แม่ตู้มาเผาถ่าน
อ๋อก็เลยแม่ตู้ก็เลยมาอยู่นี้
แล้วอยู่นี่ อืมเผาถ่านแล้วอยู่เฮือนขึ้นนี่แหละ
อืม โดยโดยโดยพี่น้องเนาะ
อืม
มาอยู่นี่ได้จักปีแล้วแม่ตู้
ได้ ปีปลายเลยที่
มาอยู่นี่ได้ปีปลาย
อืม
ตะกี้แม่ตู้อยู่อยู่หม้องใดแม่ตู้
หลายสิบสอง
ตะกี้แม่ตู้อยู่หลักสิบสอง
อืม
อ๋อ ก็เลยย้ายมาอยู่นี่ปีปลาย
เออ ปีปลายมาอยู่นี่นะอยู่พวกนี้มีบนเผาถ่านแม่ค่ะ มีดินมีดอนเนี่ยเผาขึ้นได้มี
อ๋อ
ขึ้นไม่ให้เผา
โดยโดยมันเป็นมันเป็นดินไปได้อยู่พุ่นน่ะ
ขึ้นได้มี โอ้เป็นดินข้าเจ้าเนี่ย
อ๋อเป็นดินลัดสิบ่
หมอมันไม่ดินละดินมีเจ้าดิ
โด
ดินอันกระโตอัน ลงเลยเด้
โอ
ลงเลย้ลงที่สองมันเด้
อื
เข้าไปซื้อ
ม
ตังวิทย์เขาไปชี้ย้อนไปพุ่นเลย ชี้ย้อนไปพุ่น
โดยโดยโดย
ทางพุ่นแล้วแม่ตู้เผาไป
อืม
ดิน ยังเลยได้ที่ชองได้แต่เก่า
โดย
นะเผาอยู่หั่นแล้ว
อืม
ขึ้นไปได้นี้แล้ว
ที่อันขออนุญาตถามได้ไหมตู้ทางเอื้อยเพิ่นเลาคือเป็นจั่งซั้นเลาเป็นจั่งใดน่ะ
ไม่ เป็นอย่างนั้นบอก
แม่น
แม่ว่า พื้น คือดุพัง
ฮะ
แม่เอาพื้นคือดุพัง อันนั้นนั่น แม่จนเม็ดดินเม็ดดอนก็ยังมีเป็นอันนั้นนะ คนนั้นมีเต็มร้อยไปเลยฉันก็ไม่ดินไม่ดอนนะมัน เป็นไห้เป็นหอง จักมันเป็นเพื่อว่าก็เป็นบาโปเช็คนี้ไม่เท่า ขายดินจนเม็ด อันโป
ขายดินขายดินนี่บ่
อืม ดินโชนดินมันขาย้จนเม็ดขายโปอันนี้
โอ โดยโดย
เม็ดแล้วก็ ไม่มีทางไปเงินก็ไม่มีเพราะก็เสียตั้งแต่มันทันได้เป็น เพราะก็เสียแต่หึง
อ๋อ บ่อันเอื้อยเลานี่เป็นมาแต่น้อยบ่หรือว่าหากะเป็นแม่ตู้
บ่ มันมีได้เป็นแต่เกิดนะ แต่เกิดมันก็จุกดีอยู่เด้ไปกรุงเทพห้องกรุงเทพพุ่นนั่นใด
อ๋อเอื้อยเลานี่บ่
อืมลาวหัน มาแล้วเป็นจักเป็นมาได้ปีนึงปีสองแล้วเป็น
อ๋อ
เพิ่งไปคือดีๆอยู่ มันก็ดี ไม่ได้เป็นคือ
โดยโดยถามทางเอื้อยมีนาว่าซั่นเนาะ
อืม
ถามแล้วว่าทางมาอยู่จักปีแล้วว่าซั่นอ่าเลาว่าให้มาถามทางแม่ตู้เนาะ
อืมอืม
อ๋อ
ดาโปค่าดินค่ายดอนไม่มีเพื่อซื้อผ้าหน้าแพร่ไม่มี แม่ก็เม็ดเงินแล้วแม่ก็
อืม
หนังเขา
โดยโดย
หนังเขาก็ อยู่เว้นข้างเว้นห้องนึง ข้างเว้นห้องนึงก็
อืม
สามสี่แม่อาบน้ำแม่
ทางเอื้อยเอื้อยเลาเป็นมานี่มันจักปี
เราเป็นนะ
จักปีแล้วแม่ตู้
มันไม่แม่นว่าได้สี่สิบแล้ว
สี่สิบปีแล้วบ่
อืมอายุมา
อ๋อทางลูกถามกี้นี่ว่าสามสิบอ่าสามสิบปลายแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs>
แต่ที่ไปก็เมื่อมันเป็นคือมันจะได้หอดดอก
อ๋อ
อย่าวางสามสิบ
โดยโดย
นี่ก็สิบปีละมือปิดมือโปได้แม่เท่ากับไม่มีเงินไม่มีคำ
อ๋อ
เสื้อผ้าหน้าแพร่กับไม่มีนูกัดไปหาปูบ้านคืนบ้านช่อง
อืม
ปูพนักคายที่ดินไม่ไป เม็ดแล้ว ยายมือน่ะนั่งเท้าอยู่บ้านค้างไว้ ได้ชิบชองปีอันค้างไว้ไปชื่อ
ขังไว้ในเรือนบ่
ค้างไว้ก็คืนนะ เอ้าได้ตายก็ตายแนวเลยกันนี้บอก
อ๋อ
สิบ สามปีไม่อาบน้ำเต็มเต็ม
สิบสามปีบ่ได้อาบน้ำ
อืมบางบักสามปีนะไม่อาบ
อ๋อ
ชงชื่อชินกะมันไม่ได้ทาย
โดยโดย
อืม แม่ก็ ต้องคิดปัญญาแล้วผู้ชายก็มีมีสักกี่เห็นอะไร
อืม หากทางเอื้อยเพิ่นบ่ได้มีครอบครัวบ่แม่ตู้
มีแล้วได้ลูกคนนึง
มีแล้วลูกผู้หนึ่ง
อืม
อ๋อ
ผู้มันผู้ชายได้ลูกมัน
แต่ว่าลูกน่ะอยู่นำไผ
ลูกนั่นอยู่น้ำป้าเดี๋ยวนี้เอ้ยเป็นนั่นแหละ
อ๋อ
พาเอาน้ำป้า
ทักถามเอื้อยแล้วว่ามีครอบครัวแล้วบ่เลาว่าทางเอื้อยเลาว่าบ่มีเลาว่า
อืม อืม
ฮะ
อืม
ลูกก็เลย มาถามทางแม่ตู้เบิ่งเนาะ
อืม
<laughs> เออขออนุญาตถามเด้อนะแม่ตู้เนาะโอ้ย
เออเออโอ้ยถามดูเลย
อ่าทางลูกก็บ่รู้เนาะ
มันก็ว่าเป็นจะเจอบ้าน
อ่าก็เลาก็
มันตอบมัน
ตอบได้อยู่เนาะ
อืม
อ่าทางลูกอ่า
อาจจะถือวิธีแล้ว
แม่นอันนี้ก็ ก็ครั้งแรกเนาะทางบ่าวสดีก็ได้มาหาทางแม่ตู้เนาะ
อืม
เลยต้องมาไถ่ถามทางแม่ตู้เลยเนาะว่าทางเอื้อยเพิ่น
อืมอืม
เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
ตากผ้าอยู่น้ำปลานี่ละ
อ๋อ
มาอยู่น้ำกิน
อืมหาจักปีแล้วอุลูกเอื้อยเลา
มันก็ เยอะแล้วได้ชาวปีแล้วได้
ซาวปีแล้ว
อืม
อืมลูกชายบ่
ลูกชายลูกชาย
อ๋อตอนนี้ก็ร่ำเรียนอยู่ในช่วงนี้เนาะ
ไม่ได้เห็นแล้ว
บ่ได้เรียนบ่
อืมยาเห็นแล้ว
อ๋อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
อืม
อืม
นี่ฮะให้ง่ายให้กินนะนะซอยปลาหาเก็บเก็บลานั่นละ
โดยโดยโดย
ขายแล้วพอได้ซื้อข้าวกิน แล้วก็ โคซื้อ
อ๋อ
ใครได้ละอันแม่นั่น
โดย
ฮะมันมีเต็มร้อย
อืม
ที่จะเฮ็ดอยู่
โดยโดย
เฮ็ดนั่นคือมันเฮ็ดนะนะก็มันเฮ็ดคำมือจะมียา
โดย
ในมันนั่นละที่ชนไม่เท่า จะถือไม่เท่าจิบมือหลายค่ะ
อื ม
มาพักอยู่
โดย
มันไอ้ผู้เดียวมันมันที่เจอนั่นแหละ
อ๋อสิคือได้ยินว่าทางเอื้อยเลาถามเมื่อกี้นี้
อืม
อ่า เอื้อยเฮ็ดศีลพื้นใส่เตาแล้วหน่อยหนึ่งแล้วก็ขึ้นสิขึ้นมื้อนอนล่ะ
อืม
อืม <laughs> มันมืดแล้วเลาว่า
อืมมือแล้ว
อ่า มืดแล้วเนาะ ปกติเอื้อยเลาก็สิแบบนี้ทุกมื้อบ่แม่ตู้
อืมบ่ มันคือกับมืดมันยังหึง
เออ
มันคือก็มันมันมืดมันก็
หากหากหนองสระน่ะเป็นหนองสระของไผแม่ตู้หนองสระ
น้องชะนั่น น้องชะ ผู้เจ้าดินอันนี้ผู้เจ้าดินน่ะ มีเห็นจักเพื่อเป็นผู้เจ้า ก็ที่
อ๋อ
คนที่พักที่ทานนี่นะ
แต่ว่าปูปลาอยู่หั้นเนี่ยเพิ่นให้กินได้บ่
ผู้ปลานั่นเถอะ
อยู่ในหนองน้ำมีบ่
กินอยู่หาไม่มีเพื่อป้อย
อ๋อ
คันละเยอะนี่ผู้ให้ทานเนี่ยซื้อมาปล่อย แต่กินผู้เจ้านั้นไม่เห็นออกจะดูได้ให้เท่าอยู่นี่ก็
โดย
ได้ปีปลายไม่เห็นผู้เจ้าออกมาคือจะซื้อดินตอนนี้นั่น
อืม
นะอยู่หันอยู่ไปทำเพนไรนี่ละ
โดยโดยโดย
อืมเพนเพนไรนี่ก็จะไปอยู่ใช่ละ
อ๋อ
อยู่ไป งานดอกดินนะดินดงนี่นะ
โดยโดย
มีจักผู้เจ้าเลย
โดย
ผู้เจ้าไม่ออกเลย
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ทำใจทำมีตู้เพิ่นก่อน เอ้าในก็ค่ำมืดแล้วเนาะทั้งลูกก็สิได้อ่า กลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าได้ฟังเรื่องราวทางมีตู้เพิ่นก็เอ้าถือว่า พอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่โตเนาะ ก็จั่งใดก็สู้ๆเนาะทางมีตู้เพิ่นเนาะ อ่า
เออ
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่สู้ก็ไม่ได้กิน
อ่าเนาะ
เขาก็ทีละห้าดู
อืมเอ้าคือนี่ว่าว่าแสนข้าวมาให้มื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่นี่บ่มีตู้
โอ้ยไม่เท่าค่ะ
อืมข้าวห้าสิบโล
ขอบใจดีมกดีใจแล้วไม่เท่าค่ะใส่เขากินยาไข้ได้
อืม ปกตินี่
อืม
ข้าวนี่ ซื้ออยู่ไสแม่ตู้ข้าว
ที่น้ำหานี่เขาเอามาขายให้ถึง
อ๋อโลหนึ่งเท่าใด
เดี๋ยวสิบหก
โลหนึ่งสิบหก โอ้สิบหกก็ห้าสิบก็โอ้เกือบ อ่าแปดพุ่นจังเนาะข้าวหลักแปดพุ่นจังเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
อ๋อเอาเอาพี่น้องเนาะก็สิได้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อแม่ตู้
สบายดี
เอาพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวสลีก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเนาะ หากผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะ หากคำว่าคำจาใดเว้าบ่ม่วนนอนหูเนาะต้องกราบขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจทางบ่าวซาลีอุทุมพรแหน่เด้อเนาะ เพื่อให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ อ่าโตค่ำก็สิได้ไปเวียกไปงานต่อทางไหนก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเว้าหลายมันสิยืดสิยาวพี่น้องเนาะก็สิได้กราบคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ